ยี่สิบคนแล้วก็ไปเลือก จากครม.อีกห้าคน สนช.อีกห้าคนคสช.อีกห้าคน ยี่สิบรวมกับ รวมกับอีก ยี่สิบห้า ก็เป็นสี่ สามสิบห้า ยี่สิบนะยี่สิบบวกห้าห้าห้าบวกสิบห้านะครับก็เป็นสามสิบห้า สามสิบห้าแล้วก็คสช.ตั้งคนที่เป็นประธานหนึ่งคน นะก็ปรากฏว่าอาจารย์บวรศักดิ์ก็ไม่ได้ไม่ได้ติดในโผกรรมาธิการยกร่าง ก็ไปติดในโผ กรรมาธิการยกร่างของสสปชนะครับแต่ว่าเขาก็คงวางตัวไว้แล้วท่านเป็นปรมาจารย์ทางด้านกฎหมายก็เลยไปหยิบท่านมาจากสปชมาเป็นประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ที่จริงผมก็สมัครเหมือนกันแต่ว่า ผมก็สรรหากันนะ ไม่ได้ไปคุยกับเพื่อนฝูงก็เลยขาดไปสองสามคะแนน แต่ว่า อัลฮัมดุลิลละห์ก็ยังมีคนที่เป็นพวกเราคนหนึ่งนะครับก็คือท่าน ดร.ประกรณ์ วิยากร ประธานมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเป็น คนหนึ่งในเป็นคณะกรรมาธิการยกร่างเรื่องสามสิบหกอรหันต์ นะมันก็ครบห้าสาย นะก็คือคสช สนช สปช โทษสนชครมสปชและก็คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ทีนี้พอได้ แล้วเนี่ยนะครับ กระบวนการในการร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญก็คือว่า ตัวกฎเกณฑ์สำคัญของบ้านเมืองนั้นหน้าที่ของสปชที่ผมไปทำมันมีสองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือ เป็นกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญที่มีสัดส่วนมากที่สุดคือยี่สิบคน ส่วนจากครม.ห้าคนจากคสช.ห้าคนจากสนช.ห้าคนแต่จากสปช.เนี่ยยี่สิบ นะครับถือว่าเป็นอัตราส่วนที่มากที่สุด สองสปช.ทำหน้าที่ประการที่สองก็คือนอกจากเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญแล้ว สองก็คือเห็นชอบรัฐธรรมนูญ คือแปลว่ารัฐธรรมนูญจะผ่านหรือไม่ผ่านมันอยู่ที่พวกผมเนี่ยสองร้อยกว่าคนนี่แหละจะเป็นคนยกมือว่าให้ผ่านหรือไม่ผ่านใครจะร่างมายังไงก็แล้วแต่ ผมคนหนึ่งหนึ่งเสียงเป็นคนที่จะเป็นคนยกว่าให้ผ่านกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือไม่ เพราะสนสปชก็จะมีหน้าที่สองอย่าง หนึ่ง ออกแบบรัฐธรรมนูญ ช่วงนี้ยุ่งตลอด ประชุมเช้ายันค่ำ เพราะต้องไปออกแบบให้ความเห็นกับคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญว่าจะออกแบบยังไง ในหมวดต่างๆสี่ห้าหมวด ประการที่สอง หน้าที่ของสปช.ก็คือจะต้องเสนอความเห็นในการปฏิรูปประเทศไทยในด้านต่างๆประมาณสิบเอ็ดด้าน หรือปัจจุบันนี้ก็แตกลูกออกไปอีกประมาณสามด้านก็เป็นประมาณสิบห้าด้าน ตั้งแต่การเมืองการปกครองท้องถิ่น นะ เรื่องของ ทรัพยากรธรรมชาติเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของสาธารณสุขคือ ผ่าเครื่องใหม่ผ่าตัดใหม่ ตอนนี้ผมฟังดูแล้วหลายเรื่องที่น่าสนใจมากและน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญ ตอนนี้หน้าที่ของผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของมัจลิส มัจลิสซุดีนี ไปในฐานะตัวแทนเนี่ย เขาก็ให้ไปเลือกคณะกรรมาธิการ คณะกรรมาธิการแต่ละคนเนี่ยเป็นได้สองคณะในการคณะกรรมาธิการใหญ่เนี่ยเป็นได้สองคณะ ผมก็เลือกคณะกรรมาธิการสำคัญเลยคือคณะกรรมาธิการการเมือง ขึ้นไปออกแบบ รัฐธรรมนูญและออกแบบเรื่องสำคัญคือโครงสร้างทางการเมือง อีกคณะกรรมาธิการชุดที่สองก็คือคณะกรรมาธิการศาสนาศิลปวัฒนธรรม นะ เรื่องของศาสนาเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของศิลปะแล้วก็เป็นอีกคณะหนึ่งก็ขอจองไว้เหมือนกันว่าต้องเป็นคณะนี้ด้วยเพราะจะต้องไปทำงานเรื่องเกี่ยวกับศาสนาอิสลาม ทีนี้ในวันในช่วงนี้ก็ทำหน้าที่ เร่งด่วนก่อนก็คือว่าจะบรรจุอะไรเข้าไปในกฎหมายรัฐธรรมนูญ ในคณะกรรมาธิการการเมืองนี้ก็จะมีอนุกรรมาธิการ ผมนี่ก็เป็นอนุกรรมาธิการ ได้รับการ เลือกจากเพื่อนสมาชิกให้เป็นคณะกรรมาธิการอนุกรรมาธิการสำคัญคือการกำหนดโครงสร้างของประเทศ โครงสร้างของประเทศก็คือหนึ่งจะเลือกนายกรัฐมนตรียังไง สองจะเลือกสสแบบไหน สามสวจะเป็นยังไง สี่องค์กรอิสระจะเอาแบบไหนจะยุบอะไรจะเพิ่มอะไรจะเพิ่มอำนาจอะไรจะเลือกสปปปชจะอยู่กี่ปีกกตจะมีไหมจะมีมีอำนาจยังไงอยู่ในคณะอนุกรรมาธิการของผมซึ่งทำหน้าที่อยู่ตอนนี้กำลังสรุปวันจันทร์นี้สรุปสุดท้าย ผมก็สรุปว่า นายก โอ้โหเรื่องพูดกันมากแล้วนายกเนี่ยผมจะขอจองกฐินเป็นคนอภิปรายเรื่องนายกไม่รู้ว่าจะให้ก่อน ผมที่ประชุมผมในอนุของผมนะยังไม่ยังไม่ไฟนอลนะครับเสนอว่าการได้ผู้นำประเทศควรจะต้องมาจากการเลือกตั้งโดยตรง แปลว่า ต่อไปนี่ไม่ใช่ไปเลือกสสแล้วสสไปเลือกใครก็ไม่รู้มาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ อันนี้เสนอความเห็นแต่ว่าการมาธิการยกร่างมันจะเอาหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าโดยกระแสส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ และพวกเราก็เห็นอย่างนี้ ก็คือว่าให้ประชาชนเลือก ผู้บริหารโดยตรง ผู้บริหารก็ประกอบด้วยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอีกจำนวนสมมติว่าสามสิบห้ากับนายกอีกคนนึงก็สามสิบหก เป็นคณะรัฐมนตรี มันในการในการสมัครเนี่ย สมัครนายก และต้องบอกชื่อรัฐมนตรีทั้งหมดมาสามสิบห้าคน พอเรียกว่า cabinet list สามสิบห้าคน เลือกเลย เพราะว่าหนึ่งก็คือเพื่อพิจารณาว่าต่อไปไม่ใช่ว่าใครเป็นเจ้าของใครมาถึงให้กับพรรคสองร้อยล้านห้าร้อยล้านพันล้านขอเป็นรัฐขอเป็นรัฐมนตรีร่วมคณะโดยที่ไม่รู้เป็นอาเซียโน่นอาเซียนี่ไม่มีผลงานไม่มีความรู้แต่อยากจะเป็นรัฐมนตรีก็มาจ่ายให้พรรคแล้วก็พอได้ยังนายกรัฐมนตรีก็เลือกคนนี้ไปเป็นรัฐมนตรีไอ้อย่างนี้เขาบอกไม่เป็นอย่างนี้ต่อไปคุณจะต้องมาโชว์เลย คนที่จะเป็นรัฐมนตรีต่อไปเนี่ยจะต้องเห็นหน้าเลยสามสิบกว่าคนเนี่ยมีใครบ้าง ชาวบ้านจะได้ตัดสินใจเลือกถูก ใช่ไหมครับ มันแต่ละพรรคก็ต้องเลือกสรรคนเก่งคนดีคนมีความรู้มีความสามารถมาโชว์ให้ชาวบ้านได้เห็นเพราะเป็นตำแหน่งสำคัญ พอเสนอไอเดียนี้เข้าไปปรากฏว่า มีคนวิจารณ์ ก็อ้างถกกันในที่ประชุมคณะกรรมาธิการมีอ้างอ้างความเห็นของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเมื่อหลายปีที่แล้ว บอกว่า แล้วจะเอานายหลวงไปไว้ที่ไหน มันเป็นการเลือกในระบบประธานาธิบดี การเลือกผู้บริหารโดยตรงเนี่ยเป็นระบบประธานาธิบดี ไอ้ของเรามันเป็นระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ทำไม่ได้ ผมก็เลยบอกว่า เพิ่งอภิปรายกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับในที่ประชุมคณะอนุกรรมาธิการก็เถียงกันเหมือนกัน ผมบอกว่าในระบบประธานาธิบดี แปลว่าประธานาธิบดีเป็นทั้งประมุขและผู้บริหารประเทศในเวลาเดียวกันถ้าเป็นระบบประธานาธิบดีต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นประมุขด้วยเป็นประธานเป็นผู้บริหารประเทศด้วยนั่นถึงจะเป็นประธานาธิบดี แต่ของเรามันไม่ใช่ ของเราประมุขมันเขียนไว้ชัดเจนแล้วว่าคือพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว รัฐธรรมนูญมันเขียนชัดเจนว่าคือประมุขของประเทศ ส่วนผู้บริหารเนี่ย เราเลือกใช้วิธีการเลือก เมื่อกี้คุยกับเต๋คนหนึ่งคนโทอะไร ก็ก็ถกกันเหมือนกันเรื่องนี้แต่ว่ามันไม่มีเวลาไปถกเสียงดังถกเสียงเบาๆเขาบอกว่าเคยมีไหม เคยมีไหมในโลกเนี่ยที่มีระบบกษัตริย์ แล้วมีการเลือกผู้นำบริหารประเทศโดยตรงจากประชาชนเคยมีไหม ผมบอกไม่เคยมี ไม่มีนะ ถ้าเป็นบริหารถ้ากษัตริย์เป็นผู้บริหารโดยตรงนี่เขาเรียกระบบราชาธิบดี บรูไน ซาอุดิอาระเบียอย่างนั้นผู้บริหารประมุขของประเทศเป็นผู้บริหารเป็นคณะรัฐมนตรีเป็นผู้บริหารประเทศไอ้อย่างนั้นเขาเรียกระบบราชาธิปไตย แต่ระบบ ของเราเนี่ยถามว่ามีประเทศไหนบ้างผมบอกว่าไม่มี ผมบอกในที่ประชุมกรรมาธิการผมบอกไม่มีไม่มีในโลกเขาที่ไหนก็ทำเพราะเราคิดใหม่ เป็นอินโนเวชันเป็นนวัตกรรมใหม่แปลว่ามีพระมหากษัตริย์อยู่มีการเลือกผู้บริหารโดยตรง อันนี้เป็นข้อเสนอในคณะกรรมาธิการ นะซึ่งก็คิดว่าตอนนี้เสียงจากประชาชนเนี่ยค่อนข้างตอบรับ ดุสิตโพล ความเห็นของอธิการบดีมหาวิทยาลัยที่ไปเสนอกับท่านประธานสปชท่านอาจารย์เทียนฉายอธิการบดีส่วนใหญ่เห็นว่าควรเลือกโดยตรงได้ เสียงจากประชาชน นะตอนนี้กำลังเริ่มเข้ามาแล้ว โดยส่วนใหญ่เนี่ยเห็นด้วย แต่ปรากฏว่ามันแตก อ่านี่คือปัญหาใหญ่ในการร่างรัฐธรรมนูญ ความเห็นของประธานคณะกรรมาธิการยกร่างอาจารย์บวรศักดิ์ค่อนข้างไม่เห็นด้วย นี่มันจะขัดแย้ง แล้วก็มีพรรคการเมือง ยี่สิบกว่าพรรคที่ท่านพลเอกเลิศรัตน์รัตนวณิชเป็นในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างก็บอกว่าพรรคการเมืองยี่สิบกว่าพรรคไม่เห็นด้วย แต่ตอนนี้นักวิชาการเห็นด้วยประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วย มันก็เกิดเป็นสองความคิดอยู่ตอนนี้แต่ไม่รู้ว่าจะใครจะเคาะ จะเอาหรือไม่เอา นี่เป็นผมมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่านี่คือวิธีการต่อไป มันก็ต้องอยู่ที่เสียงของท่านทั้งหลายนะครับว่าต้องช่วยกันบอกกล่าวกันไปว่าเราอยากจะเลือกผู้บริหารประเทศของเราโดยตรงไม่ใช่ไปเลือกสสและสสไปเลือกใครก็ไม่รู้เป็นนายกรัฐมนตรีไม่เอาแบบนั้นเลือกโดยตรงแบบนี้ เราอยากเห็น ทีนี้ประเด็นปัญหาชีวิตหน่อยเมื่อกี้ท่านประธานศาสตราจารย์ดร สมบัติโทรมาหาผมว่ามันต้องไปเคาะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ใครจะเป็นคนส่งสมัครเลือกเลือกเลือกตั้ง ผมก็บอกว่ามันต้องกำหนดรายละเอียด ไม่ใช่ว่าไอ้ใคร พรรคอะไรก็ได้สมัครไปมันก็กลายเป็นตลกการเมืองไป พรรคเล็กพรรคน้อยมีสมาชิกพรรคสองสามพันสี่ห้าพันก็สนุกมีรัฐมนตรีมีนายกสรุปสนับสมัครนายกกัน สี่สิบคนอย่างนี้มันไม่ได้อะไรอย่างนี้มันผิดระบบ มันจะต้องเอาเฉพาะพรรคผมก็เลยเขียนผมบอกอาจารย์สมบัติประธานบอกว่ามันต้องเขียนว่าให้มีสมาชิกอย่างน้อยหนึ่งล้าน ใน อินโดนีเซียที่เขาเลือกกันมาเนี่ยเขาเขียนเลยว่า พรรคที่จะส่งสมัคร ประธานาธิบดีเนี่ยได้เนี่ยต้องเป็นพรรคที่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภาเนี่ยเคยมีมาเนี่ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบคนอย่างนี้ส่งได้ แต่ของเราเนี่ยระบบใหม่มันยังไม่เคยเกิดก็จะเขียนแบบยี่สิบคนไม่ได้ก็ต้องเขียนว่ามีสมาชิกอย่างน้อยหนึ่งล้าน เพื่อให้พรรค ให้การเมืองมันอะไรนะครับมันมีความให้พรรคการเมืองมีความเข้มแข็ง นั่นประเด็นที่หนึ่งที่จะเป็นปัญหาสอง นั่นคือเรื่องที่พูดกันในที่ประชุมคณะกรรมการยกร่างโครงสร้างการเมือง เรื่องที่สอง การเลือก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อ่ะนี่ก็ออกแบบเหมือนกันไม่เหมือนเดิมแล้ว ผมออกแบบว่า ในในในอนุกรรมาธิการผมออกแบบว่าให้มีเขต เล็ก เขตละสามคน ให้มีเขตเล็กเขตละสามคน ประชาชนมีสิทธิเลือกได้หนึ่งคน แปลความมาเข้าไปคูหาเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ส่งมาสามคนนะพรรคเพื่อไทยส่งมาสามคนอะไรก็แล้วแต่เขตนี้ได้สามคนประชาชนเลือกได้เบอร์เดียวคนเดียว แล้วก็เอาคะแนนจากมากสุดเรียงมาโดยลำดับที่หนึ่งที่สองที่สาม เป็นสสเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อันนี้มีความเห็นแย้งกันอยู่สองเรื่อง ในคณะทำงานก็คือความเห็นหนึ่งก็คือควรเป็นเขตใหญ่ระดับจังหวัดไปเลย อย่างกรุงเทพนี่ก็สามสิบคนก็เขตตั้งสามสิบพี่น้องเลือกรักใครก็กาได้เบอร์เดียวแล้วก็เอาคะแนนไปเรียงเหมือนเลือกสว เหมือนเลือกสวแล้วเอาคะแนนมาเรียงกันอาจารย์ดิมองก็ได้เป็นสวช่วงนั้นนะใช่ไหมก็เอานับอ่ะ ไม้กลัดเนี่ย ชื่ออะไรไม้กลัดนะ นะชื่ออะไรนะปราโมทนะคุณปราโมทไม้กลัดได้สี่แสน ได้ที่หนึ่ง ที่ชัดเตาปูนผมได้สองหมื่นแต่เป็น แกหาเสียงอยู่แถวเตาปูนอะไรแกนั่นเองพูดแทนแปลว่า สามี popular ก็มีคนที่คนนิยมเยอะ คนคะแนนก็จะไปกองที่คนที่คนนิยม มันก็จะเรียงลำดับไอ้อย่างนี้เขตใหญ่แต่ผมว่าเขตใหญ่เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับประชาชนมันห่างเหินไป มันไกลไป แต่ว่าถ้าเขตเล็กเบอร์เดียวแบบเดิม ไอ้มันก็ซื้อเสียงกันสะบั้นหันแหลกเพราะเขตมันเล็กสสก็ไม่ทำอะไรไม่ได้ทำหน้าที่ในฐานะเป็นสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็เพราะ ต้องไปงานบุญนู่นงานบุญนี่งานแต่งงานงานศพงานไป อยู่ตรงนั้นแหละไม่ทำอะไรคือหน้าที่ของการออกเสียงหน้าที่ของการศึกษาหน้าที่ของการออกกฎหมายทำไม่เป็น กฎหมายเข้าสภาไม่รู้อภิปรายยังไงเพราะไม่สนใจสนใจอย่างเดียวว่าวันนี้ หัวคะแนนงานศพหัวคะแนนลูกของหัวคะแนนต้องไปไปได้งานแต่งงานต้องไปนะเพราะคนเหล่านี้ก็จะไม่มีความคิดในเรื่องที่จะเกี่ยวกับการออกแบบออกกฎหมาย เขตมันเล็ก ซื้อเสียงง่าย ไม่ได้มันต้องเขตใหญ่หน่อยสามอันนี้ก็ต้องไปตกลงกันในสภาเป็นความเห็นของอนุกรรมาธิการ เขตเล็กเลือกได้คนเดียวเอาคะแนนมาเรียง มันต้องตัดใจว่า ในเขตเนี้ยอาจจะได้สามคนนะคุณสามารถอะไร ใช่ไหมมาลุงลีเรารักสามารถก็กาสามารถไปเบอร์เดียวแล้วก็เอาคะแนนทั้งเขตมารวมกันเอง นะก็ได้ที่หนึ่งที่สองที่สาม ที่สี่ที่ห้าที่หกทีนี้เวลาจับคะแนนเนี่ยผมก็ออกแบบว่าให้จับรวมกันเลย คือประชาธิปัตย์อาจจะได้เบอร์หนึ่งเบอร์แปดเบอร์สิบห้าเบอร์สาม เห็นไหมพรรคเพื่อไทยอาจจะได้เบอร์เก้าเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์เก้าเบอร์สิบแปด แต่ว่าประชาชนเลือกได้เบอร์เดียว แล้วก็คะแนนมาเรียงกันอันนี้เลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เสนอนะครับ สาม คือการเลือกสมาชิกวุฒิสภา อันนี้ก็มีความเห็นแตกต่างกันอีกหลายฝ่ายแต่ในอนุกรรมาธิการของผมเนี่ยก็บอกว่าการเลือกวุฒิสภา ผมเสนอว่ามีสองแบบ แบบที่หนึ่งตอนนี้มีความเห็นตรงแล้วให้สรรหาทั้งหมดก็มียังไม่รู้ยังไม่เคาะว่าจะเป็นยังไงนี่ผมเล่าว่าอนุกรรมาธิการของผมมีความเห็นว่าเลือกสองแบบ หนึ่ง เลือกจากจังหวัดจังหวัดละหนึ่งคน ผม